ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ที่ทุกคนจะผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ เพราะแอดเองก็เจอคลิปนี้โดยบังเอิญ ของโหรรัตนโกสินทร์ ท่านได้บอกว่า ดาวพฤหัสวิปริต แปดสิบสาม วัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธาค่ะ กับช่อง MaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ โหรรัตนโกสินทร์นะคะ ได้ทำนายไว้ว่า ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสจะมนในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านพุทธทาสได้กล่าวไว้ว่า ถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ มนุษยชาติจะเลวร้ายกว่าเดรัจฉาน ตามหลักโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม กฎหมาย ความมั่นคง ผู้บริหาร ความยุติธรรม ความหนักแน่น ความเป็นผู้นำ เมื่อดาวพฤหัสมหาอุด ที่ควรจะแข็งแกร่งที่สุด แต่กลับโคจรผิดปกติวิปริตมน เรื่องที่ควรจะมั่นคง กลับพลิกผัน ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง มีผลกระทบต่อดวงเมืองและดวงโลก เป็นรากฐานสำคัญด้านเศรษฐกิจการเมืองและกฎหมาย สั่นคลอนขาดเสถียรภาพ กฎระเบียบถูกบิดเบือน ตีความไม่ตรง ทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่น ภาคการเกษตร ทรัพยากรน้ำอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน เขตแนวชายแดน เผชิญปัญหาที่ไม่คาดคิด ภัยพิบัติแผ่นดินไหวอุทกภัยดินโคลนถล่มโรคระบาด สูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ โหรรัตนโกสินทร์ได้พยากรณ์ทั้ง สิบสอง ลัคนา ในช่วงดาวพฤหัสวิปริต ลัคนาเมษ เรื่องภายในครอบครัวไม่ลงตัว มีปัญหาเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยรถยนต์ รวมถึงการซ่อมแซมที่ไม่จบไม่สิ้น มีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้น กังวลเรื่องเงิน วิธีเสริมดวง ดูแลพ่อแม่ ทำบุญสร้างหรือซ่อมวัด กราบพระแม่ธรณี ลัคนาพฤษภ การสื่อสารหรือการเจรจาติดขัด การงานไม่ราบรื่น พี่น้องมีเรื่องขัดแย้งกัน มิตรภาพที่ไม่จริงใจ และมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองกับคนรอบตัว มีการเดินทางระยะใกล้ๆ วิธีเสริมดวง ทำบุญหนังสือธรรมะ สนับสนุนการศึกษา เด็กยากไร้ ลัคนามิถุน การเงินไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ระวังถูกหลอกลวงให้เสียทรัพย์ ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ วิธีเสริมดวง ทำบุญด้วยอาหารแจกทุนการศึกษา ลัคนากรกฎ ชีวิตขาดความมั่นคง มีคนคอยบั่นทอนกำลังใจ และต้องระวังปัญหาสุขภาพ วิธีเสริมดวง สวดมนต์ บทรัตนสูตร ทำบุญด้วยน้ำสะอาด ลัคนาสิงห์ กังวลเรื่องงาน ระวังศัตรูที่มองไม่เห็น หรือการถูกหักหลัง เรื่องลับๆ อาจถูกเปิดโปงได้ง่ายๆ และควรดูแลสุขภาพจิตใจเป็นพิเศษ วิธีเสริมดวง ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ สวดมนต์ก่อนนอน ลัคนากัน ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานมีปัญหา มีคนที่ไม่จริงใจอยู่ใกล้ตัว ความหวังที่ตั้งใจไว้อาจจะถูกเลื่อนออกไป มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล วิธีเสริมดวง ทำบุญกับเด็กด้อยโอกาส ลัคนาตุล การงานไม่ราบรื่น ผู้ใหญ่หรือเจ้านายไม่น่าไว้วางใจ มีศัตรูอยู่รอบตัว โครงการใหญ่ๆที่รับผิดชอบจะสะดุด วิธีเสริมดวง ทำบุญกับครู อาจารย์ หรือผู้มีพระคุณ ลัคนาพิจิก การเงินการงาน อาจเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิด ลูกน้องบริวารสร้างปัญหาให้ การลงทุนร่วมกับผู้อื่นมีความเสี่ยงสูง ต้องระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังสุขภาพ วิธีเสริมดวง บริจาคหนังสือธรรมะ สนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ลัคนาธนู การเดินทางมีอุปสรรค ระวังสุขภาพของตนเองและญาติผู้ใหญ่ วิธีเสริมดวง ทำบุญลงศพ ทำบุญแจกทานแก่ผู้เดือดร้อน ลัคนามังกร ความสัมพันธ์กับคู่ครองไม่มั่นคง ระวังการทะเลาะกันรุนแรง ความลับถูกเปิดเผย วิธีเสริมดวง ทำบุญคู่ เช่น ทำสังฆทานร่วมกับคู่ บริจาคสิ่งของก็ต้องเป็นคู่ ลัคนากุม ภาระหนัก งานประจำเหนื่อย และไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ภาระใช้จ่ายเยอะ มีเงินมีทองก็ถูกเบียดเบียน สุขภาพอ่อนแอ จิตใจอ่อนล้า มีเกณฑ์เดินทางใกล้ๆ วิธีเสริมดวง ทำบุญยา เวชภัณฑ์ หรือบริจาคเลือด ลัคนามีน ความรักไม่มั่นคง มีปัญหากับคนใกล้ชิด บุตรหลานและบริวาร ทำให้งานสะดุด และการลงทุนมีโอกาสขาดทุนมากกว่าได้กำไร วิธีเสริมดวง ทำบุญกับเด็กกำพร้า บริจาคทุนการศึกษา ขอขอบคุณเพจโหรรัตนโกสินทร์ ดาวพฤหัสวิปริต แปดสิบสาม วัน ดูไว้เตือนไว้ฟังไว้ ความเชื่อความศรัทธา ให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ กับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ